สวัสดีค่ะทุกคนคะเจอกับปูอีกแล้วนะคะและแน่นอนค่ะ
GoPuu is my name.
คุณกำลังรับชม
Love to travel wide.
GoPuu ค่ะ GoPuu ที่แปลว่าไป
Just me on my own.
กับปูค่ะ วันนี้ถึงคิวของการรีวิวค่ะวันนี้ปูจะมีกระทะแบนนะคะเอาไว้สำหรับปิ้งย่างเวลาที่ไปแคมปิ้งเนี่ยมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอันนี้ปูจะมีมา2แบบเลยนะซึ่งทั้ง2แบบนี้นะคะมันก็จะมีความต่างกันนิดหน่อยนะ นี่อยู่ในนี้นะคะ ถุงนี้ซื้อต่างหากนะคะ เวลาซื้อเนี่ยปูซื้อมาแต่กระทะอย่างเดียวไม่ได้มีอุปกรณ์ใดๆติดมาเลยเพราะฉะนั้นไอ้พวกอุปกรณ์เสริมถุงถึงอะไรพวกนี้ ซื้อต่างหากนะคะ แบบแรกที่ปูใช้อยู่นะคะนี่โอ้ยจะเป็นรุ่นนี้ นะคะนี่รุ่นนี้ รุ่นนี้มันก็คือทรงแบนนะดูความแบนของมันนะคะ อันเนี้ยใช้มาปีกว่าแล้ว นะคะแล้วก็มีอีกรุ่นนึงที่ปูเพิ่งสั่งซื้อมาใหม่นะคะ นี่ <laughs> ดูดิยังอยู่ในห่ออยู่เลยยังไม่ได้เคยใช้เลยนะ รุ่นนี้ ถ้าถามว่ามันก็ทรงแบนเหมือนกันแล้วสองรุ่นนี้มันต่างกันยังไงให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะ ให้ดูอย่างนี้ เห็นอะไรไหม เห็นอะไรปะ อันนี้มันจะแบนมากนะคะแบนไปเลยส่วนอันเนี้ยมันจะเหมือนกับว่ามีความโค้งมีก้นกระทะนิดนึงนะคะ ซึ่งทั้งสองอันเนี้ยมันแตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้ว ตอนแรก ปูต้องบอกก่อนว่าตอนแรกที่ปูใช้อันเนี้ย ด้วยความที่ว่ามันแบนแบนมากอย่างเงี้ยนะคะมันไม่มีก้นกระทะอะไรเลย เราอะ จะเจอปัญหาอะไรรู้ป่ะ ปัญหาที่ปูเจอก็คือ ถ้าเราวางเตาอะ ไม่ได้ระนาบหมายความว่าไม่ได้สัดส่วนของมันนะคะถ้าเราวางเอียงปุ๊บ พวกน้ำมันจากเนื้อสัตว์หรือว่าอะไรน้ำจากผักพวกนี้นะคะที่เราปิ้งย่างเนี่ยมันก็จะไหล ลงไปเลอะเทอะ บอกเลยว่าเลอะเทอะ นะคะ ดังนั้นปูก็เลยสั่งเป็นรุ่นนี้มา ซึ่งรุ่นนี้มันจะมีขอบ นะคะ เนี่ย เป็นก้นกระทะนิดนึงเพื่อที่ว่าเวลาที่น้ำจากผักน้ำจากสัตว์หมายความว่าน้ำจากเนื้อสัตว์เนี่ยน้ำมันหรือเนี้ยมันไหลมาเนี่ยมันจะได้ไม่เลอะเทอะไหลออกนอกเตาไงคะปูก็เลยสั่งเป็นรุ่นนี้มา แล้วก็ทั้งสองรุ่นนะคะปูบอกเลยว่าทั้งสองรุ่น หูจับจะเป็นแบบนี้ก็คือว่าจะติดกับตัวกระทะไปเลยซึ่ง เวลาจับมันดังนั้นนะคะปูก็เลยต้องไปสั่งซื้อไอ้ตรงนี้มาดูเห็นปะผ่านการใช้งานจริงนี่
ร้อน
นะคะอันนี้ก็คือที่จับ นี่ เป็นอย่างนี้นะคะ ก็เขาจะมีร่องก็ใส่เข้าไปเลยนี่เวลาจับมันจะได้ไม่ร้อน นะคะ เวลาจับมันจะได้ไม่ร้อนจะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้เราก็ต้องไปซื้อเองนะคะ แต่มีขายเยอะอยู่ มาค่ะ เดี๋ยวปูจะให้ดูกับปัญหาที่ปูบอกว่าอันนี้มันก้นมันแบนนะคะ ปูจะให้ดูว่าเวลาที่มีน้ำมันจากเนื้อสัตว์ หรือว่าน้ำจากผักเวลาที่เราปิ้งย่างเนี่ย แล้วมันต้องติดอยู่ในกระทะนะคะ มันจะเป็นลักษณะยังไงนี่สมมติอันนี้เราวางเตาไม่ได้สมมาตรเห็นไหม น้ำมันก็จะไหล มาอยู่ฝั่งนี้ แต่ถ้า เรา ตั้งกระทะดีๆ อันนี้พื้นมันเอียงนะ เราต้องมีการยกกระทะสูงขึ้นหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ คือ ให้มันได้สมมาตร แล้วเวลาที่เราทำกับข้าวหรืออะไรพวกนี้น้ำพวกนี้นะคะ มันจะได้อยู่ภายในกระทะ ซึ่งเราก็ต้องคอยมาตั้งกระทะให้มันแบบอยู่ในองศาเนาะอะไรประมาณอย่างนี้นะอ่ะแต่เดี๋ยวดูอีกใบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่นนี้เห็นไหม เตาอยู่ในองศาเดิม นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเทน้ำลงไปมันไหลไหมไหลแต่ว่าเนื่องจากขอบกระทะเนี่ยมันมีก้นสูงขึ้นมาเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นน้ำมันก็เลยจะไม่ไหลไปทางใดทางหนึ่ง มันก็คงจะอยู่ในกระทะไม่ทำให้เลอะเทอะเวลาที่เราทำกับข้าวค่ะ นี่ ปูชอบอันนี้ตรงนี้แหละ แต่ต้องบอกนะคะว่า นอกจากความลึกของก้นกระทะแล้วนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยนะคะ เคลือบ เหมือนกันทั้งสองใบนี้นะคะ เคลือบกันติดเหมือนกันเลย เวลาย่างเนื้อย่างอะไรพวกนี้คือแบบมันจะไม่ติดกระทะทอดไข่ก็ได้ทำกับข้าวก็ได้คือทุกอย่างแบบดีมากปูชอบมากนะคะ นี่โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกับข้าวกันให้เห็นเลยนะคะว่ามันใช้ได้งานจริงหรือเปล่าแต่ปูจะ ทำเป็นไอ้เจ้าตัวนี้นะ อันนี้เรามาลองย่างกันเลยนะคะ วันนี้เราจะทำสามชั้นย่าง มาลองกระทะให้เห็นกันเลย นะ มันไม่ติด เห็นไหมคะ ขูดๆออกออกได้ ที่เห็นน้ำเจิงๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ ปูใส่น้ำเปล่าลงไป เวลาย่างหมูมันจะได้นิ่มๆ ปูก็ไม่รู้หรอกว่ามันช่วยได้หรือเปล่า แต่ปูว่า ปูชอบแบบเนี้ยนะ อันนี้เป็นสูตรของปูแล้วกัน เวลาย่างนะคะ หมูมันจะได้แบบนิ่มๆ แล้วก็ ไม่ค่อยกระเด็นด้วย ใส่น้ำลงไปแบบคั่วๆกระทะนิดนึง เป็นไงคะ ชอบกันไหมคะ กับกระทะปิ้งย่างเกาหลีทรงแบนแบบนี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะ และกด Subscribe ช่อง และกดกระดิ่งติดตามให้ปูด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดไงว่าครั้งต่อไปเราจะมาทำอะไรรีวิว หรือว่าเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง camp walk การแคมปิ้งหรือจะพาไปกางเต็นท์ อย่าลืมนะคะ GoPuu ค่ะ GoPuu ที่แปลว่าไปกับปูค่ะ
GoPuu is my name, love to travel wide. Just me on my own, feel the world outside. Solo campfires burn, stars above so bright. In the night soft turn, find my peace at night. Alone is not lonely, in the wild I roam. Every path tells a story, solo but never alone. Mountains call my name, rivers guide my way. Every step's the same in the light of day. Whispers in the trees, echoes of the past. Wandering with ease, freedom's here at last. Alone is not alone, love to travel wide. Just me on my own, feel the world outside. Solo campfires burn, stars above so bright.